สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ช่องน่าคบัว พาท่านผู้ชม มาดูการ สวด ต่อชะตาต่ออายุ ขับไล่สิ่งไม่ดี ที่ ทำให้ผู้เจ็บป่วย อาการสาหัส เจ็บป่วยหนัก การต่อชะตาเสริมบารมีต่ออายุ
มันจะถ่ายเรื่อยแล้วก็ถ้าจะหยุดต้องหยุดตรงนี้
หรือว่า
กาเมสุ
ไม่หยุด
เสริม
ตรง
มิจฉาจารา
บุญ
คู่เลย
เวรมณี
ให้กับผู้ที่กำลังเจ็บป่วยหนัก
สิกขาปะทังสมาธิยามิ
ให้
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มีอาการ
มุสาวาทาเวรมณี
แข็งแรงหายไว หายวันหายคืน
สิกขาปะทังสมาธิ
นี่เป็นพิธีกรรม ทางศาสนาพุทธ
ระยะมัชฌะปมา
ที่สืบต่อและ
เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ทำ ตามกันมา
เมระยะมัชฌะ
รุ่นปู่ย่าตาทวด สมัยโบราณ การเสริมบารมี
มานิปัญจ
การสวดเสริมบารมี
เรนะสุขติ
การสวดขับไล่
สีเลนะ
สิ่งไม่ดีไม่ร้ายที่จะมาสิงสู่
ยันติตัสมา
ให้คนเจ็บคนป่วย
เย
มีอาการเจ็บป่วยหนักขึ้น จะได้เบาลง แล้วก็ ทำให้ ผู้ป่วยมีกำลังใจ มีความมั่นใจ ในการที่จะต่อสู้ กับโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าโรคชรา โรคต่างๆที่รุมเร้าอยู่ในขณะที่ผู้ป่วยเจ็บ อาการล่อแร่ ก็จะทำให้ผู้ป่วย มีกำลังใจ หายไวขึ้นและมี กำลังใจต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ขับไล่ผีซ้ำด้ำพลอยจะได้ ไม่มารบกวน คน เจ็บป่วยจะได้ หายวันหายคืน จะเห็นได้ว่าหลังจาก สวด ต่อนามต่อชะตาต่อชีวิต ต่ออายุ ทำให้ ผู้เจ็บป่วย ผู้สูงอายุที่เจ็บป่วย มีกำลังใจ หายวันหายคืนขึ้นมาทันที แล้วก็ทำให้ กินอาหารกินข้าว กินน้ำกินอะไรได้มากขึ้น นี่เป็นประเพณี ในยุคโบราณที่ทำสืบเนื่องต่อกันมา เป็นเวลาช้านาน ก็เป็นวัฒนธรรมของพี่น้องชาวพุทธ ที่ สมัยโบราณ ได้ทำกันมา นี่ก็เป็น อีก โอกาสหนึ่งที่ช่องน่าคบัวจะได้บันทึก ประเพณีวัฒนธรรมของไทย ให้ ชนรุ่นหลังได้ รู้ได้เห็นวัฒนธรรมของคนรุ่นเก่าๆ ก็จะได้สืบ เนื่องทำต่อกันไปชั่วลูกชั่วหลาน ตลอดกาลนาน ก็ฝากให้ท่าน ที่ ติดตามช่อง YouTube น่าคบัวช่วย กดแชร์ ไปให้ผู้ที่ยังไม่เคยเห็นวิธีการ ต่อนาม ต่อชีวิตต่ออายุ เสริมชะตาเสริมบารมีเสริมบุญเสริม ความมั่นใจให้กับผู้ป่วยนี้ให้ ชน เด็กๆลูกหลานเหลนโหลนรุ่นหลังจะได้รับดูรับชม เป็น แนวทางในการปฏิบัติ ดำรง วัฒนธรรมของไทยเรานี้ ให้ อยู่ยั่งยืนนาน แล้วก็วิธีการวันนี้ ที่พระคุณเจ้าได้ สวดต่อนามต่ออายุ เสริมบารมีให้กับนายแสวงน่าคบัว ได้จบสิ้น หลังจากนั้น นายแสวงน่าคบัวก็อาการดีวัน ดีคืนขึ้นมากินข้าวกินน้ำได้อย่างคล่อง สามารถพูดคุยได้ ดี จากอาการที่ล่อแร่ จะไป มิไปแหล่
สุวัติโห นโมกาจะเตเทนวิทิมมิโหมิเตชวาตโปจะพรหมจริยังจะอริย
แต่ ด้วยการพระคุณเจ้ามาต่อนาม มาชักบังสกุล ตายบักชักบังสกุลเป็นก็ ทำให้
ตังยาสนกัมปฏิ
มี สุขภาพแข็งแรง ทันตาเห็นทันที ผู้ที่ อยู่ในเหตุการณ์ที่นั่งอยู่ที่เห็นใน การบันทึก ไว้ในคลิปนี้ ก็ได้เห็นกัน รวมทั้งผู้บรรยายก็ได้เห็นมากับตาว่า นายแสวงน่าคบัว อาการดีขึ้นสามารถกินข้าวกินปลา กินน้ำได้อย่าง น่าอัศจรรย์ นี่คือประเพณีวัฒนธรรมการเสริมชะตา เสริมชะตาต่ออายุ เสริมบารมี ต่อชะตา จากคนชะตาขาดก็ สามารถจะมีอายุยืนยาวต่อไปได้ อีกหลายปีนี่ เป็นวัฒนธรรมเป็นประเพณี ที่ ควรให้ลูกหลานรุ่นหลังได้ เรียนรู้ได้ ปฏิบัติสืบต่อกันไป ฝากให้ ท่านผู้ชมที่ดูช่อง YouTube ดูคลิปนี้
วาง อย่าส่งมือถึงมือที่โยมกับ
ก็ช่วยกัน เผยแพร่
ผู้หญิงกับโยม พระอย่าส่งมือถึงมือ
วัฒนธรรมประเพณีอันศักดิ์สิทธิ์นี้
ต้องวาง แล้วให้พระจับ
ไปให้ครอบครัวอื่น ที่มีผู้ป่วย อาการแย่อาการล่อแร่ จะตายไม่ตายแหล่ ลอง ใช้วิธี กิจกรรมการต่อ ชะตาต่อชีวิตต่ออายุ นี้ไปทดลองใช้ เพราะมีความศักดิ์สิทธิ์จริงๆอยากให้ ประเพณีหรือว่ากิจกรรมทางพุทธศาสนา ที่มีการต่อนามต่ออายุนี้ เป็นที่เผยแผ่หรือว่า แผ่ขยายไปในครอบครัวอื่นที่ มีญาตินอนเจ็บป่วย อาการแย่ก็ลองใช้วิธี กรรมทางพุทธศาสนาการต่อนามนี้ ว่ามีความศักดิ์สิทธิ์จริงไหม ตอน ที่ต่อนามให้กับนายแสวงนาคบัวที่นอนอยู่ในคลิปนี้ อาการดีทันตาเห็นเลย หลังจากที่พระคุณเจ้ามาสวด ต่อนาม ชักบังสกุลตายบังสกุลเป็นเสร็จ พระคุณเจ้า ก็กลับวัดหลังจากนั้นญาติพี่น้องก็นำ ข้าวปลาอาหารมา ป้อนให้นายแสวงนาคบัว นายแสวงก็ กินข้าวได้ เป็นชามเลย กินน้ำได้ กินหมี่จับได้ เท่าที่เห็นอยู่ จากก่อนหน้านี้ เรียกรวมพี่พี่น้องๆมา เพื่อมาดูใจ นายแสวงนาคบัวหรือว่าลุงแหวง แต่ก็น่าอัศจรรย์ อัศจรรย์จริงๆ เพราะความศักดิ์สิทธิ์ของประเพณีกิจกรรมต่อนามของพุทธศาสนานี้ ทำให้ อาการของ ลุงแหวงลุงแสวง ดีขึ้นทันตาเห็น ชั่วระยะเวลาไม่กี่ นาทีต่อมา จิตใจเขาก็แจ่มใส ผิวพรรณดี เมื่อก่อน ที่จะนำพระคุณเจ้ามา ต่อนามต่ออายุให้ อาการของ นายแสวงนี่กินข้าวไม่ได้ดื่มน้ำไม่ค่อยได้ มือเย็นเท้าเย็นตัวเย็น เย็นไปเรื่อยๆนะครับจนอาการ ล่อแร่ พี่น้องเลยเรียกรวมพี่รวมน้องมาดูใจ พอพี่น้องมาดูใจได้ ไม่กี่ชั่วโมงก็ได้ มีมติกันว่า ลองใช้วิธี กิจกรรมหรือว่าการสวดต่อนาม การชักบังสกุลตายบังสกุลเป็น เป็นพิธีกรรมทางศาสนาพุทธมาใช้ลองทำดู ก็ที่เห็นอยู่ในคลิปนี้นะครับคือวิธีกรรม ก็ได้เห็นอาการดีขึ้นทันตาเห็นทันที ก็ฝากให้ท่านผู้ชมที่ ชมคลิปนี้ ลองเอาไปทำดู อย่างน้อย ก็เราก็ช่วย
เดี๋ยว
คนที่อาการแย่ให้กลับ
ให้เสร็จขั้นตอนนี้ก่อน
ฟื้น คืนสภาพ มาเป็นคน แข็งแรง มีกระชุ่มกระชวยมีความ กระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวยกินข้าวได้ดื่มน้ำได้ อย่างน่าอัศจรรย์ นี่คือความศักดิ์สิทธิ์ของ
โอ้ย
กิจกรรมของ
ไม่เห็นหน้าลุงแหวงวะ
พุทธศาสนา
ไอออดไอออด
เป็นการต่อน้ำต่ออายุ
ไอออดไอ ของชำร่วยมันบัง
เสริมบุญ เสริมบารมีเสริมวาสนา ให้ผู้เจ็บป่วย
ส่งต่อส่งต่อ
ได้มีกำลังใจ
รับส่งต่อครับ
ก็ถือว่า เป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรม
ขออนุญาตส่งข้ามตัวครับ
ทางพุทธศาสนาเป็นกิจกรรมที่
ลุงแหวงถวายปัจจัย
มีคุณค่ามากสำหรับ
เอาวัดดีไอ้ พนมมือ
ครอบครัวที่มีญาติเจ็บป่วย
รับพร
ก็ฝาก ให้ท่านผู้ชมที่ชมคลิป ลองไป บอกเล่า
วางล่างก็ได้อาจารย์วางล่างก่อน
หรือช่วยแชร์ไปให้ครอบครัวที่เขา มีญาติเจ็บป่วย ได้ดูได้ชมได้เห็นคลิปนี้ ก็จะได้เป็นทางเลือก เป็น ทางเลือกที่ดีที่ พุทธศาสนาของเราได้
กรวดน้ำให้ปู่ย่าตายายศาลภูมิเจ้าที่เจ้าที่เจ้าทาง
มี วัฒนธรรมมีกิจกรรม
อธิษฐานให้เจ้าที่เจ้าทาง
ดีๆไว้ให้คน
เจ้ากรรมนายเวร
ไทยพุทธชาวพุทธ
ในทุกภพทุกชาติที่ผ่านมาเจ้ากรรมนายเวร
ได้ มีกำลังใจ
เจ้าที่เจ้าทางลูกเทวดา
ในการดูแลญาติที่ป่วย
เทวดาปกปักรักษาเรา
เมื่อใช้กิจกรรมต่อนามต่ออายุ ต่อเสริมบุญต่อบารมี แล้วทำให้ ทุกท่าน ที่เป็นพี่เป็นน้องเป็นญาติเป็นลูกเป็นหลาน มีความสุข ที่คนไข้คนเจ็บคนป่วยที่อาการร้อนแรกกลับมาดีขึ้น ก็ฝากครับ คลิปนี้ก็ ขอมอบให้กับท่านผู้ชมทุกท่าน นำไป ช่วยกันเผยแผ่ ว่ากิจกรรมต่อนามต่ออายุ เสริมบุญเสริมวาสนาเสริมบารมี นี้ ให้กับ คนอื่นๆได้มีโอกาสได้รับรู้ ฝาก กดติดตามช่อง YouTube น่าคบัวนี้ด้วย ทางช่องก็จะ นำเสนอกิจกรรมดีๆในเขตอำเภอบารกรรมนี้เป็นหลัก วิถีชีวิตการทำมาหากิน หรือการสู้ชีวิต หรือว่าประวัติศาสตร์เก่าๆในเขตอำเภอบารกรรม ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ ตั้งชุมชนหรือว่าวัดวาอาราม ทางช่องน่าคบัวก็จะพยายาม ไป บันทึกคลิป มาบันทึกเก็บไว้ให้ลูกหลานในอนาคต ได้เรียนได้รู้ได้ศึกษา
สาธุ
อย่าง
สาธุอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
เช่น กิจกรรมต่อนามนี้ ขอบคุณทุกท่านครับ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้
สวาขาโตภควตาธัมโม
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับ
ธัมมังนะมัสสาม
สวัสดีคิรับ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ